เคยมีคน DM ข้อความมาหาแบบแปลกๆว่าไงบ้าง
ขอสวิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงเรื่องความยาวนี่ผมก็ไม่แพ้ใคร
ใช่ จริงเหรอ
อืม
ได้ยินปะฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
อืม
ฮะ
จีบผมมาครับ
อ้าวดูไม่ออกเหรอ
ในช่วงนี้ผมโสดด้วยนะเนี่ย
เอ้ยจะออกมาข้างนอกเดี๋ยวเพื่อเอาดอก
How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เจอกับอ้ำที่กะเทยรีวิวค่ะ วันนี้นะคะเป็น feel แบบ outdoor นะคะ เพราะว่านัดผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ ซึ่งเป็นผู้ชายที่อ้ำเนี่ยเคยเอาเขามาออกหนังสั้นแล้วนะคะ เมื่อช่วง covid ปีที่แล้ว ชื่อเรื่องว่าเราแพ้นะคะ ไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่านะคะ ในเรื่องเนี่ยเขารับบทเป็นม่อน จะบอกว่าวันนี้เขาหาคิวว่างให้อ้ำได้แล้ว ก็เลยต้องปะต้องเจอกันสักหน่อยแล้วแม้แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะ พิมพ์ไปเลยกะเทยรีวิว เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้อยู่ไหนอะ
มองไปไกลๆมองไปไกล
ไม่เจอเลย ไม่ใช่ผู้ชายนะ อนาคตนี่เลย นี่ <laughs> อันนี้จริงไหมมุก นี่นี่ผู้ชายของเรา
ครับสวัสดีครับ นี่ผมเอารถมารับคุณเลยนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะต้องนั่งตรงนี้เนาะ
โอเค
โอเค ดีไหมดีอะเออ อันนี้ชื่ออะไรแนะนำตัวกันแล้ว
อ่าใบหม่อนครับผม
ใบหม่อน
ครับอ่าพระสิทธิ์ครับ
ในเรื่องเนี่ย ที่เล่นเราแพ้ชื่อว่าม่อน
ม่อนและคือก็กลายเป็นว่าทุกคนก็เรียกม่อนม่อนม่อนหมดเลยครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากนะครับ
วันนี้เป็นการเจอตัวครั้งแรกนะ ก่อนหน้านั้นอ้ำไม่เคยเจอเขามาก่อน วันนี้เจอครั้งแรกเลยมาดูหน้าใกล้
ครับ
ๆนี่หล่อเนาะ
ๆเออ
หน้าตาเหมือนใครนะ
ออฟจุมพล
เหมือนจริง คือได้เลย
อันนี้หม่อนชุมแพ
อ่ะ <laughs> คิดถึงหมูกระทะเลยอ่ะ นี่วันนี้มาจากไหน
อ่าพระประแดงครับผมบ้านอยู่พระประแดง
นะ แล้วตอนนี้สถานะคือ
ก็
ว่างงานหรือว่าทำอะไรอยู่
เอาคือว่างเลยครับ ก็เลยว่างมาเลยครับนี่
ไม่ได้ว่างแค่งานนะ หัวใจก็ว่าง
อุ้ยแน่นอนครับ
วันนี้เตรียมใจมาหรือเปล่ามาเจอกะเทยรีวิว
ก็เตรียมเตรียมมาแล้วครับ พอสมควรนะครับ ตอนนี้
เขามีเวลาเตรียมตัวมาหนึ่งปีนะ เพราะว่าเรานัดจะเจอเขาอะตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นทำไงคะ
ต้องติดไหมค์
ติดไมค์ก่อนนะคะอ่ะติดไมค์ก่อนเร็วๆอ่ะมันมันวุ่นวายเดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อให้หน่อยละกันนะคะ
เอาได้ครับได้ครับ
อ่ะแต่นั้นอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้ยครับ
อยู่เฉย
อุ้ย
ก็ถอดไปเลยสิคะนี่เออ แต่ว่ามันยังไม่สาแก่ใจอีคอยอะเธออ่ะอ่ะขออนุญาตนะคะ
ครับได้ครับได้ครับ
ติดไมค์ก่อนติดไมค์ก่อนเออ
อุ้ยครับครับ
ขออนุญาตเนี่ย
เอาได้ครับได้ครับ
อืม
เหน็บลึกไปเนาะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะมอน
อ่ายี่สิบเจ็ดปีครับผมจะยี่สิบแปดแล้วครับ
รอแต่หน้าเด็กมากเลยเนาะดูแบบน่ารักอะวันนี้อยู่ในที่แคบนะ
ใช่ครับ
จะได้แบบใกล้ชิดกับเขานิดนึง
อืมไม่ได้ครับได้ครับ
สูงเท่าไหร่
อ่าร้อยแปดสิบสามครับ จริง
แต่ว่าเราไม่ได้อยากรู้อันนั้น เรามีให้เลือกแค่หกเจ็ดแปดหรือว่าเก้า
ๆหกเจ็ดแปดเลขที่ชอบอะครับหรือว่าไงครับ
ไม่ค่ะเลขมงคล
เลขมงคลก็เลขเก้าครับ
จริงเหรอ
จริง
ไม่โอเค
ไม่ทำไมคือเก้าคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จริงๆเหรอ ก็บอกข้าวกันบ้านมา
ไม่รู้
ยาวกี่นิ้ว
ตายแล้ว ไม่เคยวัดอ่ะ
มาจะออกมาข้างนอกเดี๋ยวเพื่อเอาดอ แล้วน้ำหนักตัวล่ะมีให้เลือกห้าสี่ห้าหกหรือว่าห้าแปด
ก็ห้าหกครับผม ตกลงจะเดินไหมเนี่ย
เดินไม่ไหวแล้วนิสัยส่วนตัวม่อนเป็นแบบไหน
friendly นะ alert อะครับแบบชอบแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนก็แบบบ้าๆบออะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ แล้วถ้าให้บอกข้อดีตัวเองล่ะสามข้อมีอะไรบ้าง
สนุกนะ อีกข้อหนึ่งเหรอ นึกไม่ออกเลยอะ
สองข้อดีข้อดีต้องมีสิว่าเป็นคนยังไง
อืมส่วนใหญ่เพื่อนจะด่าเหี้ยตลอดเลย
มีหน้าเลยเมื่อกี้เพื่อนมา
จริงก็เลยเลยแบบเจอเพื่อนครับ
อีกสองอย่างคืออะไร
ดูแล take care ครับ น่าจะแบบเหมือนแบบอยู่กับเพื่อนแล้วเราน่าจะแคร์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมแต่ take care แฟนนะ
ก็จริงๆก็ก็ถ้าแบบเรารักรักมากๆเราน่าจะ take care ครับ
อืมอาจจะ take care ไม่พอก็ได้นะ
ใช่ขยี้อะ
ข้อสามอีกอันหนึ่งอะไร
ผมเป็นคนจริงจังนะ
สเปคผู้หญิงที่ชอบล่ะสามข้อมีอะไรบ้าง
เป็นตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็แบบผู้หญิงอยู่ด้วยแล้วแบบเรามีความสุขนะแบบ
หรอ
alert อะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆเราอะไรเงี้ยครับเวลาเราไม่สบายใจหรือว่าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยกลับมาแล้วแบบเออเขาคุยกับเราได้แล้วแบบเป็นความสบายใจให้เราอะไรเงี้ยครับ
มันก็โทรหาพี่ได้ตลอดนะถ้าไม่สบายใจอ่ะ
เอาจริงเหรอครับ
จริง
อืม
เป็นผู้หญิง alert ตลอดเวลา
เกินไป
อะอะ ถ้าเกิดมันอาจจะไปดูดูดูเป็นบ้าได้นะครับจริงๆแต่อย่างพี่ก็โอเคนะสเปคนะ เพราะว่าแบบดูแบบดูสนุกสนานตลอดอะ
แกเขาจีบ
อุ้ย
ถนอมน้ำใจ
เขาจีบ
ถนอมน้ำใจ
เขาจีบฉันไล่มึงออก
ไม่ใช่อ่ะคือเรื่องจริงคือเรื่องจริงอย่างอย่างอย่างเงี้ยคือผมชอบแบบ
อ่าฮะ
เป็นคนแบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคืออย่างอย่างผมเจอพี่เนี่ย คือแบบต่อให้ไม่ได้ถ่ายรายการอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนคุยแล้วมันสบายใจนะมันก็แบบมีความสุขนะ
เวลาอยู่กับแฟนทำอะไรกันมากที่สุด
จริงก็อยู่กับแฟนก็จะอ่ะดูหนังหาหนังดูหาซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บางทีก็มีเวลาว่างก็อาจจะแบบไปคาเฟงคาเฟ่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
นะ
อืม
เวลาไปเที่ยวเจอคนที่ม่อนชอบ ส่วนแรกที่จะมองเลยมองส่วนไหน
น่าจะมองหน้าก่อนนะ
อ้าวแล้วถ้าเป็นยุคใส่แมสอะมันเห็นหน้าแค่ครึ่งเดียวอะจะมองอะไร
ใช่ อันอันนี้ผมพูดได้จริงๆนะเนี่ย
พูด
อ่ะ เราจริงๆ
ก็จะพูดว่าเหรอ
เราต้องมองหน้าอกก่อน <laughs> อันดับแรก
อ๋อ
จริงๆ ผมไม่ใช่คนดีนะ
เออดูออกดูออก ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นคนดีอยู่แล้ว
จริงเราไม่ใช่คนดี เราบอกเลยออกตัวเลยว่าเราไม่ใช่คนดี
หรอเป็นคนเฮี้ยไหม
ใช่ ระดับหนึ่งครับ
รออ่ะหนึ่งถึงสิบเฮี้ยแค่ไหน
อืม อ่ะแปดแล้วกัน
นะความจริงเราไม่ได้ด่านะคะ แต่ว่าพอเราอยู่ในดงที่มันมันมีเฮี้ยเยอะๆเราก็รู้สึกว่า
ใช่ก็ก็ก็จะ ก็เหมือนเราเราเจอเพื่อนอะไรพวกนี้เหมือนกัน
เราให้เออให้เกียรติน้องๆนิดนึง เวลาเจอคนที่ชอบ อาการออกปะ
อ๋อออกเสียการครับ
อาการยังไง
คือจะเขินผมจะเสียการ
จะยืนกอดอกตลอดเวลาใช่ไหม
เออใช่อย่างเช่นอย่างเงี้ย
วันเนี้ยฉันก็เขินนะเพราะอะไรรู้ป่ะนางดูดีกว่าในรูปเยอะเลย
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
คือแบบในนั้นคือแบบไอเนี้ยแบบอีกแบบหนึ่งแต่พอเจอตัวจริงคือแบบโคตรน่ารักอะแล้วดูมีออร่าสุดๆอะเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง นี่ในชีวิตมีแฟนแล้วกี่คน
น่าจะนับประมาณห้าคนครับ
แฟนแต่ละคนเขาเคยบอกไหมเขาชอบอะไรในตัวเรา
ก็ก็กระด่าเราหมดแล้วเนาะเราเลิกกัน <laughs> ความบ้าๆบอๆเราอะเหมือนแบบผมคิดว่าน่าจะไม่เครียดนะเหมือนเด็กอะไรเงี้ยตลอดอะไรเงี้ย
เรียกแฟนว่าอะไรบ้าง
เธอเราอะไรเงี้ย
อยากรู้เลยว่าเราอยู่กับแฟนคนโรแมนติกปะ
ไม่ไม่เลย คือผมเป็นคนไม่ไม่โรแมนติกเลย แต่เป็นคนที่ถ้าเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยทำ
อ่าเช่นอ่ะทำเช่น
วันสำคัญ อ่า วันเกิดวัน
เป่าเทียน
อ่าวันเกิดวัน <laughs> นี่ภาพในหัวลอยมาเลยนะ จริง
มีเซอร์ไพรส์แบบแปลกๆไหมแบบว่าแบบเออเอาโบผูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยืนใส่หน้า
โบผูกเรานะครับ <laughs> ก็อยากลองเหมือนกันนะ อยากลองทำดู
เอ้ย ก็ชี้อยู่เลยสิคะ
เอ้ย
ต้องลองเพราะว่าผู้หญิงเราชอบผู้ชายแบบว่าขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมแต่น้องพี่เจอใช่ไหมครับ
ฮะ
พี่ก็เคยเจอใช่ไหมครับ
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย คือ อุ๊ย คือ
เปล่าไม่เจอ ใครจะว่าทำอย่างนั้นเนาะน่าเกลียด
อาจจะเป็นผมที่ต้องลองทำดูนะแล้วอาจจะเซอร์ไพรส์พี่ดูนะ ลองลองไหม
เอามาตรงนี้เลยปะ
เอ้ย
ขอประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักหน่อยค่ะ
ก็อาจจะเป็นคิดถึงนะ อะไรเงี้ย
คิดว่าจะเป็นคนเจ้าชู้ปะ
ไม่มีแฟนหรืออะไรเงี้ย ก็คือเป็นก็ดูเจ้าก็เป็นคนเจ้าชู้เลยแหละ
เจ้าชู้นี่คือยังไงมั่วไปเรื่อยหรือว่าไง
โอ้ยคำว่ามั่วไปเรื่อยเลยเหรอ <laughs> คืออาจจะแบบ เราอาจจะใครเข้ามาเราก็คุยอะไรเงี้ยครับ อืมแต่ถ้าถ้ามีแฟนเรารักแฟนมากนะ
อืม
จริงคือผมเป็นคนที่คลั่งรักคนหนึ่งนะ
อืม ระดับความข้างรักหนึ่งถึงสิบเท่าไหร่
ผมให้สิบเต็มอะจริงคือผมว่าผมถ้ามีแฟนเราแบบ เราคลั่งรักอะแต่ถ้ามีแฟนก็ก็จะเจ้าชู้นะครับ
SMS เข้าค่ะ เขาบอกว่าขอดูหน้าใกล้ๆอีกทีได้ไหมคะ
อืมได้ครับได้
มาเลยค่ะ นี่ฮันน่าหล่อๆตอนนี้ฉันกำลังสงสัยว่าเขาอะไรดูเป็นผู้ชายแบบเพย์บอยจริงไหม
จริงจริงก็คือ
เพย์บอยของเรานี่คือระดับไหน เพราะว่าเพย์บอยของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
เราอาจจะสุดๆนะผมว่านะ แต่อาจจะแบบลุคที่แบบเราอยู่ตัวคนเดียวด้วยแหละ เราก็แบบสังคมเพื่อนเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ต้องแบบไปเที่ยวร้านเหล้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เจอก็แบบ
ลากกลับมา
ไม่ไม่ขนาดนั้นนี่อาจจะแบบขอ LINE เต็มที่ขอ
อ๋อ
LINE ขอ IG กันอะไรอย่างงี้
เนาะ
ใช่ แต่ก็ค่อย DM ไปที่หลัง
อยากรู้ อยากรู้เลยว่า อกหักครั้งไหนที่เจ็บแล้วก็จำไม่ลืมที่สุด
น่าจะน่าจะครั้งล่าสุดอะครับอืมผ่านไปแล้ว
ทีมงานค่ะขอทิชชู่ด้วยค่ะ แกแล้วจะร้องไห้ โอ้โอ้ไม่เป็นเลยนะไม่เป็นเลยนะมึงมันสูงเกินไปอ่ะฉันไม่เคยคุยกับผู้ชายแล้วฉันไม่แบบขนาดนี้เลยนะอ๋อตอนที่อกหักเสียใจ
ขย่งเหรอ
อาการเราเป็นไงบ้าง
ผมจะดาวน์นะ ไม่ค่อยแบบสุงสิงกับใคร แล้วมีช่วงหนึ่งที่ติดติดเหล้าเลยนะ ก็คือแบบออกไปเที่ยวบ่อยมาก
อืม
เที่ยวแบบเที่ยวทุกวันกินทุกวันอะไรเงี้ยไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ตอนเวลาแย่ๆเนี่ยทำยังไงให้เรา move on ไวที่สุด
จริง ๆ ผมชอบนั่งฟังคำพูดแบบช่องยูทูบต่าง ๆ อะไรเงี้ยไป
กระเทยรีวิว ไม่มีสาระ
มันก็มีคุยกับพี่ช่วงนึงอ่าถูกไหมพี่อะเออเราเราแบบโทรไปคุยกันอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเอ้ย
เออเออใช่ใช่อ่ะ ใช่ใช่
แย่มากเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืมแล้วก็แบบ
แล้วก็ไม่ได้เลยเลย
ก็ได้อยู่ได้กำลังใจไง
สาระ
ไม่มันได้กำลังใจนะได้กำลังใจ
เออ
ไม่แล้วมันมันมันสู้จริงๆนะสู้กับพี่อะตอนนั้น
อืม เอาว่าใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากช่วยดามหัวใจ ก็ DM ไปได้นะ เพราะว่า
อุ้ย
น่ารักจริงคือแบบได้เลยอ่ะ
ได้ครับได้ครับ ต้องฝากตามหน่อยครับผม
Frames of the past and the memory of you just come running back.
คิดว่าในร่างกายของมันเนี่ยอะไรคือจุดที่มีเสน่ห์ที่สุด
อืมพี่พี่คิดว่าตรงไหนอะครับพี่
อ่ะเธอคิดว่าไงอัน
แล้วฉันชอบตากับคิ้ว
อืม
ตากับคิ้ว
ตาตาคิ้วเนาะ
แต่แต่ถ้าเป็นฉันนะฉันชอบความสูงกับรอยยิ้ม เป็นคนที่ฟันสวยมาก
จริงเหรอครับ
จริงอะแล้วถ้าส่วนตัวชอบอะไรของตัวเอง
จริงๆผมชอบตานะเพราะว่าเหมือนแบบตาเรามีคนบอกว่ามีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่าสาวๆดูอยู่รู้สึกว่าอยากเป็นสะใภ้บ้านพี่ม่อนเนี่ยจะผ่านด่านยากไหม
จริงๆไม่ไม่ไม่ยากเลยครับก็คือจริงพ่อแม่ผมนี่เป็นคนที่ปล่อย
อืม
ไลฟ์สไตล์คือแบบเลี้ยงลูกปล่อยมากเลย
ชอบคนจีบก่อนหรือว่าเราจีบเขาก่อน
จริงๆชอบไปจีบเขาก่อนถ้าเราชอบใครอย่างเงี้ยเราเป็นคนแบบเข้าไปหาดีกว่า
เหมือนว่าเราได้เลือกแล้ว
ใช่ใช่เหมือนเราเลือกแล้วอะไรเงี้ย
อืม แล้วส่วนมากคนที่มาจีบเราอะเขาจีบเราก่อนหรือว่าเราจีบเขา
ใช่ เข้าไปจีบก่อนนะ
เออ
ใช่แล้วก็แบบจีบเสร็จปุ๊บก็แบบเอ้ยโอเคอะไรเงี้ยมันมันใจฟูอะ
หรอ อืม
เขามีความเป็นเสือไงเสือเสือจะเป็นผู้ล่า
ได้ไหมโอ้ คือคือนางดูแบบเขาเรียกว่าไงอะถ้าสมมติว่าฉันนิยามตอนนี้นะดูเป็นผู้ชายแบบกึ่งกะล่อนกึ่งทะเลนเจ้าชู้เหมือนกันนะ
ใช่
เออเราก็บอกแล้วไงว่าเขา
ใช่ไหม
ใช่ก็ก็แต่จริงๆก็น่าเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะ
เจ้าชู้
เนาะ
ครับ
SMS เข้าค่ะบอกว่าไหนลองจีบพี่อ้ำให้พี่อ้ำเขินหน่อยค่ะ
แต่แบบ
อ่าอย่างเช่นแต่ว่าสมมติว่าเราเจอกันที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วพี่นั่งเล่นมือถืออยู่แล้วแกก็แบบอ่ะลองจีบให้พี่แบบให้พี่รู้สึกพี่เขินนะแล้วก็แบบชอบแกให้ได้แกจะประมาณไหน
อาจจะแบบว่า เออพี่ครับพอดีมีมีแฟนยังครับอะไรอย่างเงี้ยผมแบบขอคุยด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
วางแผนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาจริงๆกันอย่างนี้เหรอ
ก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว ก็คือแบบเหมือนเหมือนหน้าด้าน คือถึงเวลาที่แบบมันชอบจริงๆแล้วเรามันเราหน้าเราหน้าด้านแล้วอะ
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าแกมาทรงเนี้ยผู้หญิงบางคนเขากลัวนะ
กลัวกลัวใช่แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอผู้หญิงร้านกาแฟไง
เจอที่ไหนร้านเหล้า
ปกติเขาตลาดเหล้าตอนตอนมีแฟน
แล้วถ้าเจอที่โซฟาอย่างนี้ล่ะ
คือฝั่งก็อาจจะแบบอืมพี่
อะไรนะ
ครับ
นี่บางอะไม่ใช่ซ่อง
เข้าถึงตัวยากเข้าถึงตัวยาก
ไม่ยาก
หมายถึงผม
น่ารักแบบเนี้ย มีกระเทยมาจีบปะ
อุ้ยผมเยอะมาก
เยอะได้เยอะประมาณไหนแล้วเข้ายังไงบ้าง
ใช่ อย่างผมไปเที่ยวข้าวสารเงี้ยก็จะเจอแบบเข้ามาแบบลุกแรงอ่ะก็แบบน้องพี่เลี้ยงเบียร์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเราแบบอุ้ยเปย์เราอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ กูก็ชอบ
เออเป็นเราไม่ได้แบบรังเกียจอยู่แล้วครับอย่างน้อยเราไม่ได้ชอบจริงๆเราก็ก็เป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้านางบอกว่าแบบแอนตี้นะป่านนี้เราคงไม่รู้จักกันอะตั้งปีนึงแล้วเนาะไม่เคยเจอกันแต่คุยกันบ่อยมาก
ใช่ใช่ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราตอนแรกเลยนะผมเป็นคนที่รู้สึกไม่เข้าใจแต่แต่พอแบบมีเพื่อนที่แบบที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาดูจริงใจนะจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาจะเป็นจะเป็นกระเทยไม่เป็นกระเทยเลยคือใจเขาอันนี้ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนที่เป็นเกย์อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราเข้าใจว่าเฮ้ยเขาเขาเขาก็มีความรักมีความรู้สึกเหมือนเรานี่แหละ
อืม
ใช่แต่คือจริงๆผมมองว่า มีความรักอะมันมันทุกอย่างมันมันเกิดขึ้นด้วยความรักเนี่ยมันมันโอเคสุดละ
น่ารักเนาะ
อืม
ความคิดไอเดียเขาดีมากเลยอะแล้วถามจริง มันเคยมีครั้งไหนไหมที่แบบว่าเราแบบโดนจีบแบบ แล้วเราก็แอบรู้สึกลองคุยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะ
เคยมีครั้งหนึ่งเคยสับสนตัวเองเหมือนกัน
เป็นแบบกระเทยแต่งหญิงหรือว่าเป็นเกย์
เป็นเกย์เลยครับก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็มีแบบมีช่วงหนึ่งแบบพ่อก็ยังงงนะเฮ้ยยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราเกิดแบบหลงรักเราก็ชอบมากพ่อแม่บอกว่าไม่เข้าใจ อยากให้เราเลิกเราจะทำยังไง
ทุกอย่างอยู่ที่การคุยกันครับ อยู่กับคุยกับเขาเปิดใจเขาคุยกับเขาไปเลย
อืม
คุยให้เขาแบบเข้าใจเลยว่ามันมันคือเรื่องของความรักความรู้สึก จริง ๆ มัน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 มีแค่นั้นครับอืม
บ้านเป็นคนจีนวะเนี่ยทำไมดูหน้าตาแบบตี๋ๆเอาจริงเหรอ
เอาคนจีนครับคนจีนเลย ใช่ครับเรา
เราละอาม่าดุไหม
อาม่าผมฟังอาม่าไม่รู้เรื่องจริง
อาม่าดุไม่รู้จักเหรอเออ
รู้ไง ก็มันมุกเก่าแล้วน้องไม่รู้จักไง
น้องไม่รู้จักอะไร น้องยี่สิบเจ็ดก็ห่างกับเราไม่กี่ปีเองป้าแต่เพลงอาม่าดุปะ
ๆไม่รู้จักจริงๆไม่รู้จักเลย
ลองทำหน้าตาหล่อๆให้ดูหนึ่งหน้าแบบหล่อจริงจังนะเข้มๆ
โอ้โห
เออเอาแบบน่ารักคิ้วๆเออนั่งเงี้ยหนึ่งหน้านั่งหนึ่งหน้า
君の虜にな
มันเป็น feeling มากนั้นอะ
ได้นะว่านางไปเที่ยวตามร้านเหล้าตามข้าวสารอะไรเงี้ย ต้องเคยโดนแบบลวนลามแบบโดนล้วงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีประจำ
สงกรานต์หรือว่าทั่วไป
ใช่ใช่ก็ทั่วไปก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
อย่างนี้หรือว่าอย่างนี้
ก็มีจับแตะเลย <laughs> อุ๋งเลย อย่างที่ผมบอกผมเป็นคนแบบสนุกสนานอยู่แล้วก็คือก็สู้ <laughs> มา
แต่ก็ สู้มือเขาหรือว่าไง
ใช่ไม่แรกๆเขินแรก ๆ ก็แบบมีมีป้องบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่พอกึ่มๆเลยแล้วก็มาสู้
เอ้ย
ใช่ใช่
มันชอบนางนะวันนี้คือคุยมารู้สึกว่านางน่ารักอ่ะ มีความแบบออฟอย่างที่บอกใช่ไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ฉันรู้สึกคือโทนี่รากแก่น
เฮ้ยนี่ไอดอลผมเลยนะพี่พี่โทอ่ะใช่ใช่ชอบไลฟ์สไตล์ด้วยแบบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างอย่างเงี้ยไม่ไม่เมื่อก่อนไม่กล้าใส่
ใช่ไหม ทำไมอ่ะ มันดูโป๊หรือว่าไง
ใช่มันดูแบบร่างเขาเล็กอะเราไม่ได้เป็นคนหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่เกี่ยวเลยทุกวันเนี้ยมันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นคนร่างเล็กร่างใหญ่เนาะแค่แบบเป็นคนน่ารักคิวๆก็พอแล้วอืมเนี่ยเดี๋ยวหาว่าจีบอีก
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
คนดูอ่ะฮะ
จีบได้ จีบผมมาครับ
อ้าวดูไม่ออกเหรอ
ในช่วงนี้ผมโสดด้วยนะเนี่ย
เอ้ยสดแล้วสดได้ปะ SMS เข้าค่ะนะคะเขาบอกว่าอยากให้น้องม่อนถอดเสื้อคุยกันได้ไหมคะ
โอ้โหเอ็นเดินเข้าเหรอครับ
เขา SMS เข้ามาคนดูอยากเห็นอ่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงเนี่ย
ตายแล้ว
พูดจริงแบบเขาว่าไงหาว่าเป็น SMS ทิปเหรอ ไม่ใช่นะคะ SMS เข้าจริง
ตายแล้ว โอ้ย
ๆทำไมอ่ะ
เขิน
ไม่ต้องเขิน มา
ได้ได้ครับ
แน่แต่ก็ได้นะ
อืมได้ได้ได้คือเรา
อ่าอ่า
เราได้หมดอยู่แล้วเราสู้
อ่าเดี๋ยวพี่ถอดให้ดีกว่า
โอเคครับครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคโอเค
อื
อุ้ยไม่ไม่
ม เป็นไงบ้าง ได้นะ ไม่ติดเลย
โอ้โหครับเออได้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 
ตรงเนี้ย เอาเสื้อคาดบัตรหน่อยจะได้เออดูเซ็กซี่อะอย่างนี้ไหมเออเออ
ได้ได้ โอ้โหไม่ต้องพลาดแล้ว
ได้ยินปะฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
อืม
ได้ยินไหมคะ สมมติว่าวันนี้ม่อนกับพี่มีเป็นแฟนกัน
อืม ครับ
one day ของเราคิดว่าจะพาพี่ทำอะไรบ้างไหนลองว่ามาสิ
ไปเที่ยวกันก่อน
อ่า
อ่าครับ
ตั้งแต่เช้านะทำอะไรบ้างว่ามา
ไปตรงแรกไปคาเฟ่กัน
เออ
ใช่คือจริงๆจะจะพูดว่าพาไปทำบุญก็ดูมันดูไม่ใช่เราไง
อ่ะ เนาะ ใช้คำว่าเราไว้นะ
ใช่
ใช่
ตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็พาอาจจะพากลับห้อง
อืม อ่าฮะ
อ่าใช่ประมาณนั้นแหละ
ฉันอยู่ฉันเฉยๆนะ แต่มือผู้ชายแบบเออนะอ่า
ใช่ใช่ใช่
ก็คือรู้กันก็คือถ้าสมมติว่าแบบจีบคนก็จะแบบแบบ
ใช่
feel นั้นเลย
ก็ประมาณนั้น
วันแรกก็คือพาไปห้องเลยเหรอ
ไอ้ยอันนั้นอันนั้นมันคือการแสดงมันคือพูดเล่นๆเมื่อกี้พูดถึงว่าเป็นพี่ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่คนอื่น
อ๋อ อ่ะเป็นฉันเป็นฉัน
เป็นพี่ไม่คือพี่บอกว่าเราเป็นอ่าเราเราเป็นแฟนกันเป็นพี่ไงเออ
เอ ออ่ะได้ไม่ติด
ใช่อ่ะไม่ติดเลยเหรอ
ไม่ติดทำไมอ่ะ เราเป็นคนแบบไม่เรื่องมากอยู่แล้วได้หมด ไปเที่ยวกับพี่กลางคืน ให้เตรียมของไปสามอย่างจะเตรียมอะไรมาบ้าง
อาจจะเป็นยายาแก้แฮงก์ครับ <laughs> แล้วก็ถุงยาง <laughs> อีกอย่างหนึ่งเหรอน่าจะเป็นเตรียมตัวครับ
เป็นงานนะ ก็อย่างที่บอกอะเสืออะเสือมาคิดว่าเป็นเสือหรือเป็นแมว
ก็เสือนะแต่ตอนนี้ก็เป็นแมวอยู่ครับ
หมา
ใช่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใช่ใช่ได้ได้อยู่
ตอนนี้คือหมา สงสารอ่ะ ตอนนั้นที่รับปาก say yes ถ่ายหนังสั้นกับพี่ปีที่แล้ว ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างตอนที่พี่โทรไปชวนแบบว่าเออแบบเป็นแบบถ่ายออนไลน์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่จริงรู้สึกตอนนั้นตื่นเต้นนะแต่แต่ว่าอยากลองแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบ
อ่า
อันนี้อันนี้ขอบคุณพี่นะแบบเหมือนแบบยื่นโอกาสมาให้ผมด้วยนะตอนนั้นแล้วแบบเป็นคนที่แบบไม่คิดจะจะทำอะไรอย่างนี้แล้วอะ
เออ อืม
เออแล้วเหมือนแบบพี่เข้ามาช่วงนั้นแล้วแบบเฮ้ยเออมันมันเหมือนแบบพี่มายื่นโอกาสให้ผมด้วยนะ
เออ
ก็เลย say yes เลย
หนังหนึ่งเรื่องอะไรที่แบบว่าดูแล้วแบบเฮ้ยมันฮีลใจเหลือเกิน
อ่ะอย่าง Forrest Gump หนึ่งเรื่องละ
อ่า
อ่ะก็มีเรื่องที่พี่ส่งให้ผมอะ
Blind Side
เออเออใช่ใช่อันนั้นก็ดีนะคือช่วงนั้นแบบ
อ่า ฉันส่งให้แกเหรอ
ผมถามพี่แนะนำแนะนำหนังให้หน่อยอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่คุยแล้วจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครเนี่ยความสามารถพิเศษของเราหนึ่งอย่างที่ไม่มีใครเคยรู้เลย คือเรื่องอะไร
ผมนอนเก่งมาก จริงๆคือถ้าแบบทำอะไรที่แบบมันนอนแล้วได้เงินก็ผมก็จะไปทำเหมือนกันนะอืม
มีอะไรในชีวิตที่แบบว่ารู้สึกว่า ยังไม่เคยทำแต่ว่าอยากลองทำนะ
อยากไปเที่ยวยุโรปอ่ะอืมอยากอยากไปพวกอิตาลีอะไรพวกเนี้ย
หรอ เวลาออกกำลังกายชอบออกกำลังกายท่าไหนสุด
อือหือจริงๆชอบวิ่ง
ไม่ออกเลยเพราะดูจากทรงแล้วไม่ออกเลย
เออจริงๆชอบออกนะแต่แบบวิ่ง
มีแบบกินเวย์กินอะไรนิดนึงให้มันแบบมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยอืมและกล้ามใหญ่ไหมก็ต้องใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ครับ ใช่ใช่ใช่
ในอนาคตมีอะไรที่อยากทำไหม
อยากทำช่อง YouTube ของตัวเองเหมือนกันนะเคยเคยปรึกษาพี่อยู่พักหนึ่ง
อุ้ย จำไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยคุณคุยเยอะอ่ะผมไม่
เนี่ย
เป้า
ชอบคนอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
จริงๆชอบผู้หญิงอายุมากกว่า
อืม
เพราะว่าเราด้วยความที่เราแบบดูเหมือนแบบเหมือนเด็กด้วยแหละ
อืม
เราเลยต้องการคนที่มีคนหนึ่งที่เขาเข้ามาแบบ
มาดูแลเรา
ใช่มาแบบบอกเราเฮ้ยแบบเตือนเราว่าอันนี้อย่างนี้อะไร
อายุเท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอาจจะเป็นสามสิบกว่าแล้วมั้งป่านนี้ พูด
เดี๋ยว
มันจะใฝ่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วไง จริงๆ คือชอบชอบแบบรุ่นพี่อยู่แล้ว
หรอ
อืม ชอบแบบเป็นคนชอบรุ่นพี่
ได้เลย
นี่รุ่นรุ่นแม่นะ
อุ๊ย
ถ้าสมมติมีแฟนแล้วแฟนเป็นคนแบบว่าชอบแต่งตัวโป๊จะโอเคไหม
เอ้ยโอเค ใส่แล้วเขาดูดีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเค แต่แบบไม่ได้โป๊แบบขนาดแบบไปโชว์อะไรขนาดนั้น อืม
ไปเที่ยวไหนบ่อยสุด ถ้าสมมติว่าคนฟังแล้วแบบอยากตามไปอะไรเงี้ยจะเจอที่ไหนบ่อยสุด
คาเฟ่แถวบ้านนะ
อืม
ถ้าแบบตอนกลางวันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ชอบกิน ชอบกินเนื้ออะไรพวกเนี้ยคือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยจะเจอผมบ่อยใช่
พี่ก็ชอบกินเนื้อนะ
เนื้อวัวนะ
เนื้อแท่ง หลงรักคนง่ายไหม
จริงรักคนง่ายแต่แบบมันจะแบบเป็นความรู้สึกเฉยๆแบบชอบอะไรเงี้ยแบบเรียกว่าหลงรักไหมอะแบบ อย่างนี้เจอพี่สวยจังเลยอะไรเงี้ย
นิสัยแบบไหนคะที่เจอแล้วแพ้สุด
คนน่ารักอะ
แต่ถ้ากลางคืนอยากเจอม่อนร้านเหล้าร้านไหนไปบ่อยสุด
ถ้ามันเมื่อก่อนอาจจะเป็นข้าวสารพักหลังก็แถวบ้านแล้วแต่แบบไม่ค่อยอยากไปบ่อยละ
ทำไมไม่ไปบ่อยแล้วอ่ะ
มันด้วยอายุเยอะด้วย <laughs> มันแบบ
เยอะตรงไหน
ไม่ได้คิด
อย่าพูดคำนี้ในรายการกระเทยรีวิวนะคะไม่มีคำว่าเยอะค่ะ
ไม่ได้ผมคิดว่า ผมคิดว่าตัวเองอะแบบจะสามสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่า
เออ อ่า
ยังไปเที่ยวเหมือนตอนอายุแบบเรายี่สิบสามยี่สิบสี่อย่างเงี้ยไม่ได้ไง
SMS เข้าค่ะบอกว่ากัดปากล่าง แล้วพูดคำว่าอายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืม <laughs> มันทุเรศอ่ะ
เอายาวกว่านี้เอาให้มันดูน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ดิ
อืม
ไปเที่ยวกันแล้วม่อนเจอพี่ถือแก้วน้ำมาทำน้ำหกใส่พี่ คิดว่าน้ำจะหกตรงไหน ระหว่างหน้าใส่ปากใส่หน้าอกหรือว่าหน้าท้อง
อาจจะเป็นหน้าทองครับอืม
เข้าใจคำถามไหมเนี่ย
ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ก็ตอบได้
ตอแหลไม่เข้าใจจริงๆเหรอ
ไม่เข้าใจจริง
จะบอกดีไหม
แกล้งแกล้งแกล้งรู้รู้รู้อยู่อยู่รู้อยู่
เป็นคนรักรุนแรงไหม
รุนแรงครับ
หรอ
ใช่เป็นคนที่เต็ม
กระชากกระชากผม
อ๋อไม่ไม่ขนาดนั้นแต่อาจจะแบบเต็มเต็มที่มากอะไรเงี้ย
ชอบเอาใจแฟนไหม
ชอบเอาใจแฟนไหมชอบครับ
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบคะ
อืม เอาใจได้ประมาณสี่ห้ารอบอะครับได้ครับ แล้วแต่จะแล้วแต่จะอยากให้เอา
เนาะ
<laughs> เอาใจอาจจะมากกว่านั้น ผมมั่นใจผมผมผมสามารถ
นะคิดว่าจะเป็นคนลำเอียงไหม
อ่า
ซ้ายหรือขวา
อาจจะเป็นขวาครับลำเอียง
เฮ้ย
นิดนิด
คนแรกเลยเมื่อวานเมื่อวานเพิ่งมีคอมเมนต์บอกใน YouTube บอกว่าทำไมรายการนี้มีแต่คนเอียงซ้าย <laughs> จริง ๆ อันนี้เอียงขวาว่ะ
ใช่ครับ
SMS ไม่เชื่อค่ะแม่เช็คค่ะไหน
อาจจะเป็นแบบ
เอ้
ใช่หรือเปล่านะ
ยเอ้
อุ้ยไม่ใช่นะ
ย นะอันนั้นกระดูก
กระโดดกระโดด
ในร่างกายตัวเองอะชอบท่อนไหนที่สุด
ชอบส่วนส่วนล่างนะช่วงช่วงขา
กล้าจะชอบ
อืมเพียว
และอะไรที่ใช้งานหนักสุด
เฮ้ยจะพูดได้เหรอ
พูดเลย เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
อันนั้นในตรงนั้นแหละ
จริงเหรอ เคยมีคน DM ข้อความมาหาแบบแปลกๆว่าไงบ้าง
ขอสวิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ประมาณนี้
แล้วเราตอบเขาไหมหรือว่าเราก็ ignore ไปเลย
เอาอันนี้ไม่ตอบ ถ้าเป็นแบบไม่รู้จักกันอะไรเงี้ย
ม่อนแกเป็นคนตาสวยมากเลยอะฉันรู้ไหมว่าวันนี้ฉันแบบไม่กล้าตบตาเลยอะ
จริงเหรอครับ
ขอลองแข่งจ้องตาหน่อย
ได้ได้
ถ้าใครแพ้เสียตัว
เสียตัวครับ
อืม
แล้วถ้าใครชนะอะ
ก็เสียตัวอยู่ดี
เสียตัวก็คือไงครับทำไงดีทำยังไงดีก่อน
ก็รู้อยู่เอ้ย
เอ้ย
อ่ะอ่ะลองดู
ครับ
หนึ่งสองสาม เกลียดอะไรแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรำคาญมากเลยอ่ะ
เขาสู้ไง
เขาสู
สู้สู้สู้
้นะอย่างนี้บอกเขาสู้นะ ไปเที่ยวแล้วเจอแบบนี้ก็คือ
ใช่ ไม่ไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยกลัวครับ จริง ๆ
จริงเหรอ
ไม่ค่อยกลัวก็เข้าเข้าอะไรอย่างงี้ได้
ก็มาดิครับ
อืมก็มาอีกครับสู้ครับ
อ่ะ ขอหนึ่งเมนูที่ม่อนชอบกินชอบกินอะไรคะ
เป็นคนชอบกินเนื้อครับอะไรที่เป็นเนื้อชอบหมดอะครับสเต็กเนื้อชอบเนื้อ
ตอนกินเนื้อครั้งแรกอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดไหมสิบเจ็ดครับ
กินกับใครกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับคนรู้จัก
กินกับแฟน
กินที่ไหนที่บ้านเราบ้านเขาในรถระเบียงหรือว่ายังไง
เด็กๆสมัยนั้นไปไปเที่ยวทะเลกันแล้วกินที่ทะเลครับ
อย่าบอกนะกินบนหาดทรายอะ
ไม่ไม่ไม่คือจากหาดทรายแล้วเข้าไปไปที่ห้อง
ตอนนั้นกินเป็นเลยไหม
ไม่เป็นตอนนั้น
ต่างคนต่างไม่เป็น
แฟนกินเป็นมาก่อน
แสดงว่าแฟนอายุเยอะกว่า
ใช่ใช่อย่างที่บอกชอบชอบชอบรุ่นพี่
อ๋อชอบคนแบบเขาชอบคนเป็นงานแล้วเขากินเนื้อเราไหม
ใช่ เขาก็กินเนื้อเราสิ
เนาะจวบจ้าบ
อืม ใช่พอเราพอเรารู้สึกเรากินเป็นเราก็กินไม่หยุดเลยทีนี้ <laughs> หนักเลย
เคยแบบว่าเอาเนื้อมาฟาดหน้าฟาดปากใครเล่นไหมคู่ของเรา
อ๋อมัน มันทำกันไม่ได้อะมันมันมันเป็นของกิน
กินเนื้อหนึ่งจานใช้เวลากี่นาที
อะไรครับเนี่ย
อ่ะกินเนื้อไงกินกี่นาทีอะเออ
กินเนื้อหนึ่งจานน่าจะเคยเคยมากสุดก็น่าจะชั่วโมงกว่านะชั่วโมงครึ่งแล้วเราค่อยกิน
ไปกินที่ไหนแปลกสุด
โอ้ย
ในรถ
ใช่
เขาชมไหมคะ ตอนกินแบบมื้อแรก ๆ เลยว่าเออเราโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
บางคนชมครับ อืม บางคนก็ไม่ค่อยประทับใจเรา บางคนก็ประทับใจเราในการกิน
อยากรู้เลยค่ะว่าส่วนมากคนเขาชมเราหลังกินเสร็จสามคำเขาชมว่าไงบ้าง
โอ้เยี่ยมจริงๆ
สามคำกับเนื้อของเราอ่ะ จะให้คำว่าอะไรบ้าง
สองคำได้ไหม
อ่ะ
อาจจะโอรานดีกว่า
ทรงเนี้ยคือได้คืออลังการความยาวนี่คือแบบบอกเลยว่ามันได้เลยนะคะ คนดูก็คือน่าจะรู้กันว่าทรงเนี้ยคือได้
อ่าใช่ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความยาวนี่ผมก็ไม่แพ้ใคร
จริงเหรอ
อืม แต่ถ้าเรื่องชิ้นใหญ่ชิ้นโตอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะสู้เขาไม่ได้ อันนี้เราคุยเรื่องเนื้อเหรอเนี่ย
เรื่องเนื้อ
ภาพในหัวก็ <laughs> ล่อง
เอสเมเข้าค่ะทำเสียงเผ็ดให้ฟังหน่อยค่ะ เวลากินเนื้อแบบแซ่บๆพริกร้อยเม็ดเลย
ๆรอยเม็ดเลยนะจะแบบ อืมอ่า อันนี้เผ็ดนะ เข้า
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่หนึ่งถึงสิบ
สักแปดไหม
หรอ
ก็คิดว่าตัวเองเต็มที่แล้วนะ
มากระเทยรีวิวต้องถามเลยว่ารู้สึกและคิดเห็นยังไงบ้างกับ LGBT รอบตัวในปัจจุบันนี้
จริงๆควรจะเปิดเปิดต้องนานแล้วอะครับ จริงๆมันควรแบบไม่ควรไปปิดกั้นอะไรขนาดนั้น
อืม
คนเราคือมีความรู้สึกเหมือนกัน
อ่า
เราเราเป็นเรามีความรักได้ เขาก็มีความรักได้ เขาอยากมีความสุขในรูปแบบนั้นของเขา เราก็อยากมีรูปแบบนี้ของเรา
อืม
เรามีความรักให้กันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีครับ อืม
ปังมาก นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกับผู้ชายที่นัดกันมาเป็นปีแล้วอยากเจอคือแบบเขากอดทีนึง
ครับ ได้ได้เลยโอ้โหขอบคุณมากครับ
วันนี้มาเจอกระเทยรีวิวเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ รู้สึกทุกคนเป็นกันเองหมดเลย แล้วก็สนุกสนุกดีชอบชอบ ใช่
อืม ชอบชอบรายการหรือว่าชอบพิธีกร
อ่าทั้งคู่ครับ
ใครที่บอกว่าดูแล้วชอบม่อนชอบหม่อนนะ
ครับ
จะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ <laughs> ไปตามเลย
ได้ได้ครับ
IG เขานะ ก็คือแบบว่าตอนนี้โสดด้วย อยากจะช่วยดามหัวใจหรือว่าหางานให้น้อง ก็ DM ไปได้เลยนะ นางพร้อมทักพร้อมคุยเสมอ แต่ว่าถ้าใครชอบกะเทยรีวิวนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะคะ พิมพ์ไปเลยกะเทยรีวิวนะคะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กะเทยรีวิวครับ
ค่ะ
Unlike my friends, you are nothing like them.
อุ้ยได้ดีมุมนี้ดีมันดูหล่อเลยอะกล้องนี้คือแบบ
พูดอย่างนี้หมายความว่า
ก็ในกล้องดูตัวเล็กกว่า พอมาเจอตัวจริงดูตัวเล็กกว่า
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดข้าวผัดอะไรอะระบุหน่อย
อาจจะเป็นข้าวผัดต้มยำอะไรเงี้ย
ตอนกินข้าวผัดต้มยำครั้งแรกอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนนะตอนแรกบอกกูชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้พูด
เออ ก็งง ก็คิดในใจว่ามันต้องตอบเนื้อดิม่อนตัวจริงที่อ้วนเหรอ
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
พูดถนอมน้ำใจมากเลยอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นก็แปลว่าอ้วนแหละ
ไม่
ตรวจมาหรือยังเมื่อเช้าอ่ะ
อะไรนะ
ตรวจมาหรือยัง
ไม่คันคอ สรุปจะเดินหรือไม่เดินเนี่ย
ใช่
พอเดินก็หยุด ไม่หมายถึงไอ้ม่อนอะแล้วเดี๋ยวคนดูก็จะบอกแม่รู้อายุเลยนะทำไมมันมันดังมากนะเพลงนี้ไม่เคยฟังหรออ้ามาดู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 ไซฮูไซฮูทุกวัน
จริงๆนี่ผมฟังก็น่าจะแบบไม่เอานะเกรงใจอะไรประมาณนี้มันยุคเดียวกันปะ
โอ้โห แกจะเก่ากว่านี้อีก
อ๋อเหรอ
เออ ธรรมชาติดีมอนไม่ต้องซีเรียสนะคะ
อืมได้ครับ
เป็นอะไรก็ได้เนาะมันเลยดูไม่ซีเรียสไม่อะไรเลย
ได้ได้เออได้ได้หมดได้หมดเลย ครับ
ไปบวชนะไปบวช
น่าจะทำไม่ได้อะคือถ้าแบบจะอยากจะบวชจริงๆอาจจะแบบอยากเป็นดีไปเลยอย่างเงี้ย
เตรียมดูข่าวเลยถ้าสมมติไปบวชนะ
อืม อ๋อ
ทั้งวัน
อันนี้ขี้เล่าแล้ว
เตรียม เออ
อ๋อนี่เรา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 อยู่ในสิบแปดบวกเนาะแต่จริงๆถ้าใช้ใช้หนักสุดน่าจะเป็นพวกมือแขนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออ
แต่เราเราเออแต่จริงๆก็เราไปคิดอย่างนั้นไง
เอาไม่ต้องตอแหล ทำไมคน
เราคิดอย่างนั้นไง
ทำไมคิดอย่างนั้นนะนี่รายการอาหารนะคะ รายการแบบกระเทยรีวิวเป็นรายการใสๆแต่วันนี้เรากินชาบัวนะ
อืม กินได้จริงๆกินได้พี่ไม่ใช่ไม่ได้เจตนาอย่างนั้นจริง。